สวัสดีครับวิดีโอนี้เราจะมาอธิบายเรื่องวิธีติดตั้ง Crossfire Shot ลงไปในวิทยุบังคับของเราที่ใช้ Crossfire อยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้จะมีสายต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับวิทยุบังคับ ก็คือเชื่อมระหว่างวิทยุบังคับเข้ากับคอมพิวเตอร์ ใช้ mini B ใช้หัว mini B นะครับ แล้วก็สายต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับกล่อง Crossfire ใช้หัว Micro B เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูรูปกันทีหลัง โปรแกรมที่ต้องใช้จะมีโปรแกรม OpenTX เวอร์ชัน2.3.5 หรือใหม่กว่า เป็นโปรแกรมใช้สำหรับ ตั้งค่าต่างๆของวิทยุบังคับนะครับ แล้วในที่นี้เราจะใช้สำหรับลงไฟล์ TBS Nightly Build เข้าไปในวิทยุบังคับ โปรแกรมที่ 2 คือโปรแกรม TBS Agent X ใช้สำหรับอัปเดตข้อมูลของกล่อง Crossfire แล้วก็ใช้สำหรับควบคุมอุปกรณ์ของทีม Black Sheep ต่างๆ ไฟล์ข้อมูลที่ต้องใช้จะมีอย่างแรก TBS Nightly Build สำหรับอัปเดตลงกล่อง Crossfire จะเป็น zip ไฟล์นะครับ แตกไฟล์ออกมาจะ มีหลายไฟล์ให้เลือกไฟล์ที่ตรงกับรุ่นวิทยุของคุณ ต่อไปไฟล์ที่ 2 เป็นไฟล์ที่จะใส่ลงใน SD card ของโปรแกรม OpenTX นะครับ เอาแล้วก็ รูปประกอบมา mini B หัวที่ต่อเข้ากับวิทยุเชื่อมเข้ากับคอมพิวเตอร์หัวเป็นแบบนี้ ส่วน Micro B หัวที่ต่อเข้ากับ Crossfire เชื่อมเข้ากับคอมพิวเตอร์เป็นแบบนี้ หน้าตาโปรแกรม OpenTX เป็นไอคอนแบบนี้ โปรแกรม TBS Agent เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเปิดโปรแกรมออกมาจะหน้าตาแบบนี้สำหรับ OpenTX สำหรับ Agent X หน้าตาแบบนี้ โหลดโปรแกรมได้จากไหน ผมจะใส่ลิงก์ทั้งหมดอยู่ในคำบรรยายใต้วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็โปรแกรม OpenTX ก็ลิงก์ตามนี้เลย ถ้าเกิดต้องการเวอร์ชันใหม่กว่า 2.3.5 ไปที่ opentx.org อันนี้นะครับ สำหรับโปรแกรม Agent X อยู่ในเว็บไซต์ของ Team Black Sheep Copy ลิงก์นี้ก็ได้ หรือว่าจะไปเปิดใน teamblacksheep.com เลือกซอฟต์แวร์ เลือก Shop เลือกซอฟต์แวร์ แล้วก็จะมี Agent X ให้เลือกโหลดนะครับ อย่าลืม install หลังโหลดด้วย โหลดไฟล์ข้อมูล TBS Nightly Build ได้จากลิงก์นี้นะครับ มันจะไม่มีอยู่ในเว็บไซต์ ต้องดูจากลิงก์หรือไม่ก็search หาจาก Google แล้วก็ไฟล์สำหรับ SD card โหลดได้ด้วย หน้าเว็บเดียวกับที่คุณโหลดโปรแกรม OpenTX นั่นแหละครับ แต่จะเอาลิงก์นี้ไปด้วยก็ได้ ทีนี้ รูปประกอบไฟล์ SD card มันอยู่ในหน้าลิงก์เดียวกัน อย่างที่ผมโหลดมาเป็น OpenTX เวอร์ชัน2.3.7 แล้วนะครับ แล้วก็ลิงก์ที่โหลดไฟล์สำหรับ SD card จะหน้าตาแบบนี้นะ เขียนว่า SD card เป็นตัวอักษรสีน้ำเงิน ส่วนด้านล่างจะเป็นลิงก์สำหรับโหลดโปรแกรม OpenTX สำหรับ Windows สำหรับ Mac OS สำหรับ Linux ตามลำดับ วิธีทำอย่างแรกที่เราต้องทำคือลงข้อมูลไฟล์ Nightly Build ลงไปในวิทยุบังคับ ก่อนอื่นมาเปิดวิทยุบังคับในโหมด Bootloader ก่อนสำหรับวิทยุโบราณ X9D Plus QX7 และ Jumper T16 เนี่ย Bootloader จะทำได้โดย เลื่อน trim แนวนอน 2 อันเข้าหากันพร้อมกับเปิดสวิตช์ วิทยุบังคับของคุณนะครับ ต้องทำพร้อมกันนะครับก็วิธีโบราณนิดหน่อย จากนั้นก็เสียบสายจากวิทยุเข้ากับคอมได้เลย วิทยุนะครับไม่ใช่กล่อง Crossfire เปิดโปรแกรม OpenTX ออกมาเลือก Read Write เลือก Write Firmware to Radio จะขึ้นหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เช็คว่าไฟล์ที่เราจะโหลดลงไปใน ที่เราจะอัปเดตลงไปในวิทยุเนี่ย เป็นไฟล์ TBS nightly build ถ้าไม่มั่นใจเลือกโหลดแล้วก็ไปเลือกไฟล์เราเอง โดยที่ให้ตรงกับรุ่นวิทยุของคุณนะครับ อย่างของผมเป็น X9D Plus นะ แล้วก็เลือกติ๊กเช็ค Hardware Compatibility ด้วย จากนั้นคลิก Write to TX ได้เลย พอรอสักครู่มันจนมันอัปเดตเฟิร์มแวร์ลงวิทยุบังคับเสร็จก็มาเช็คกันว่าลงเรียบร้อยไหมทำได้โดยเปิดวิทยุตอนนี้ถอดสายออกจากคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ แล้วก็เปิดวิทยุบังคับออกมาอีกครั้งหนึ่ง เปิดวิทยุมา กดปุ่มเมนูค้าง กดปุ่มเพจค้าง แล้วก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ ให้ดูว่ามันเป็น OpenTX X9D Plus หรืออะไรให้ตรงรุ่นเวอร์ชัน TBS Date แล้วก็ EEPR 219 ตามนี้ จากนั้นให้เราไปย้ายข้อมูลจากไฟล์ SD card ลงในการ์ดของวิทยุบังคับ ซึ่งคุณจะเอาวิธีการถอดการ์ดออกจากวิทยุบังคับไปเสียบในคอมพิวเตอร์แล้วก็ copy paste หรือว่าคุณจะเสียบสายจากวิทยุบังคับเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็โหลดลงมาก็ได้ทำยังไงก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายสำหรับขั้นตอนนี้แค่ copy ไฟล์ทั้งหมดที่คุณโหลดเข้ามา ไป paste ลงในการ์ดของวิทยุบังคับของคุณ ทับไปได้เลย ข้อมูลพวกโมเดลต่างๆ ไม่หายนะครับ อัปเดตต่อไปขั้นตอนที่ 3 อัปเดตกล่อง Crossfire ด้วยโปรแกรม TBS Agent X เปิด Agent X ขึ้นมาที่ด้านมุมขวาบนของโปรแกรมมีจุดจุด3จุดให้คลิกไปที่ ตุ่ม 3 ตุ่มนี้นะครับ จะขึ้น option มาต่างๆ และให้คุณเลือกติ๊กถูกที่ Include Beta Firmware จากนั้นเสียบสายจากกล่อง Crossfire กล่องส่งสัญญาณ Crossfire ไปยังคอมพิวเตอร์ แล้วถ้าต่อติดเนี่ย มันจะมีจุดเขียวๆเกิดขึ้นที่หน้าต่างเล็กๆของ Crossfire ตัวส่ง Crossfire ของคุณนะครับ ในอันนี้มันเป็นตัวส่ง Crossfire แบบ Micro จะขึ้นชื่อแบบนี้ Micro TX แล้วก็คลิกคำว่า manage ได้เลย คลิกคำว่า manage เสร็จปุ๊บ มันจะมาโผล่ที่หน้านี้ให้คลิกเลือก firm คลิกที่ firmware แล้วก็มาดูว่าเฟิร์มแวร์ล่าสุดคืออะไรนะครับอย่างณตอนนี้ที่ผมทำวันที่ 5 ไม่สิวันที่ 8 เดือน 5เวอร์ชันล่าสุดคือ 3.28 แล้วก็คลิกอัปเดตได้เลย ส่วนเวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้ แต่ว่ายังมีสีเหลืองๆ กล่องสีเหลืองเขียนว่า beta อยู่เนี่ย คือเวอร์ชันที่ยังไม่ได้ทดสอบจนแน่ใจว่าไม่มีบั๊กนะครับ จะลองใช้ก็ได้ หรือจะไม่ลองก็ได้แล้วแต่คุณ เช็คการตั้งค่าสำหรับวิทยุ คือถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ Crossfire เป็นครั้งแรกก็น่าจะทำไปแล้วนะก็คือกดเมนู 1 ครั้ง แล้วก็กดเพจ1ครั้ง แล้วก็เลื่อนลงไปไปจะเป็นที่หน้า model setup เลื่อนลงไปจนเจอพวก internal RF mode ให้เลือกเป็น off external RF mode ให้เลือกเป็น Crossfire CRSF จากนั้นก็เช็คว่า Crossfire เป็น Crossfire Shot แล้วหรือยังได้โดย ไปที่ถ้าเป็น Micro TX เนี่ยให้เปิดใช้โค้ด LUA ก็คือกดเมนูค้างไว้ แล้วกด Page 1 ครั้ง เลือก Crossfire แล้วก็มันจะมาขึ้นหน้านี้ก็กด Activate Crossfire Micro TX แล้วก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ ให้เลื่อนลงไปจนสุด ก็จะมีคำว่า RC Input เป็น Crossfire Shot แล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นแต่ยังไม่หมดคำเตือน มันจะมีคำเตือนเกิดขึ้นมาเนื่องจากว่าไอ้โค้ด nightly build เนี่ย มันจะเป็นโค้ดที่ยังไม่ได้รับการอนุมัติ มันก็จะมี warning ขึ้นมาคำเตือนขึ้นมาว่ามันจะเป็นโค้ดสำหรับการทดสอบเท่านั้นอะไรแบบเนี้ยไอ้โค้ดเนี่ยไม่ต้องตกใจมันไม่มีอะไรก็กดข้ามไปได้ แต่ว่ามันทำให้หายไปไม่ได้ เพราะว่าโค้ดที่เราใช้มันเป็นโค้ดที่สำหรับการทดสอบอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณเจอคำเตือนอันนี้นะครับ SD card warning expect version อะไรก็ว่าไปเนี่ย มันสามารถแก้ได้นะ คือคุณเข้าไปเปิดดูไฟล์ใน SD card ในวิทยุนะครับ เปิดไฟล์ SD card วิทยุขึ้นมา หาไฟล์ที่ชื่อว่า opentx.sd card พอเปิดขึ้นมา เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ในนั้นจะมีข้อมูลอยู่บรรทัดเดียว ให้คุณแก้เลขไอ้สองหลักข้างหลังเนี่ยหรือ2หรือ3หรือ1หลักข้างหลังเนี่ยให้มันเหมือนกันกับไอ้คำเตือนที่มันขึ้นมา อย่างไอ้ตรงนี้มันเป็น 26แต่คำเตือนของคุณมันเป็น 18 คุณก็เปลี่ยนไอ้26 นี้ให้เป็น 18 แล้วก็กด enter save แล้วก็เอา SD card ยัดเข้าไปในวิทยุตามเดิมมันก็จะหายไปนะครับ ไอ้คำเตือนนี้ จากนั้นไปต้อง bind receive ใหม่ด้วย แต่ว่ามันเป็นเรื่องง่ายสำหรับ Crossfire เพราะว่า Crossfire สามารถ bind ได้โดยที่คุณไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลย อย่างไรก็ตามผมแนะนำให้ใช้โปรแกรม TBS Agent X ในการ bind เพราะในที่นี้คุณเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว และมันไม่จำเป็นต้องเปิดวิทยุด้วยซ้ำคุณแค่เสียบสายกล่อง Crossfire ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็คลิกปุ่ม bind ในโปรแกรมนะครับเนี่ยนะครับ คุณต่อสายคอมเข้ากับกล่อง Crossfire เสร็จปุ๊บ เข้ามาที่ Crossfire Micro TX แล้วก็อยู่ที่ Configure แล้วก็เลือก bind กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ แค่นั้นเองแล้วคุณก็รอให้มันจัดการจนชีวิตคุณจบสิ้น ทีนี้ ถ้าเกิดคุณต้องการไฟล์ Document Word อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไฟล์ Word Document ผมมีให้แต่สำหรับสมาชิก Patreon เท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง คุณเข้าไปเป็นสมาชิก Patreon แล้วก็แบ่งปันเม็ดเงินเล็กๆน้อยๆสำหรับช่องนี้ แล้วคุณก็จะได้ไฟล์ที่เป็น Microsoft Word ไปดูได้โดยที่ไม่ต้องมี อินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่ต้องมานั่งโหลด ไม่ต้องมานั่งฟังผมพูดด้วยไปนั่งอ่านทำความเข้าใจได้เองเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ